ตัวตัวข้างหลังเรา
ตัวหนึ่ง ตัวนี้
เดี๋ยวยิงโดนนัดหนึ่งนัด ตายตัว
หักนิ้วแล้วพี่
อื้อหักนิ้ว
ฟังเสียงฟังเสียง
กรับกรับ
บีบขวดเมื่อกี้
ไอ้ มามา แช่มแช่มมาแช่มกันเนี่ย ฟาร์มคนเดียวเลยบอกให้ ไม่ให้เก็บ พกนี้โคตรดีเลยตัว พกเนี้ย ตัวอะไรอะไรอ่ะ
ลูกสอง
เอานี่ น้อง ของดีที่มึงชื่นชอบ
ถ้าเมื่อกี้เป็นปืนนี่นะ ยังไงก็หลับ
เป็นไง มันหลับ
ผมหลับ
<laughs> จะพูดทำไมถ้างั้นนะ เอ้ยให้กูเล่นบ้างดีปืนแบบมึงอ่ะ
เอาไปดิ
กระสุนกระสุนไม่ต้องให้กูแล้วมั้ง
เฮ้ย
ไงไง ให้ทายปืนอะไร
ไม่ใช่ปืนเม็ดเดียวแน่
มันคือลูกโม่งไอ้ตัว
<laughs> ไม่ใช่ไง
ลูกโม่งเสียงโคตรดัง
เนี่ยดังป่ะ จากนั้นเงียบไปเลย
ข่มเหรอมาข่มเหรอ พอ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  มันรู้หมดแล้วไม่ต้องแอบกันหรอกทีนี้มันยิงกันตุ๊บตับตุ๊บตับ
เฮ้ยข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จัดไหมจัดไหม
ไม่จัดหรอก ดูพี่ได้ไม่จัดเลย
ไปลบอีกแล้วสภาพ
พี่กลัวอะไรสองสองไอ้น้องกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยปีนปีนมีคนปีนมีคนปีนมีคนปีน อุ้ยมีคนแอบปีนว่ะตัวเอาไงดี
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้านะ
ตัวตัวข้างหลังเรา
ตัวหนึ่ง ตัวนี้
เดี๋ยวยิงโดนนัดหนึ่งนัด ตายตัว ตัวข้างบนเห็นแล้วแล้วตัว ข้างบน กูจะมารอบฆ่าเนี่ย มันยังปีนไม่สนใจเราอยู่เลยว่ะตัวเอาไงดีวะ หึหึ เอาไงพวกมันดิ
บวกเลย ตรงนู้นสองตัว
ใช่เห็นแล้ว มึงยิงเลยเหรอ
ไม่ได้ยิง
ไปว่างบนไม่ยิงกันนะเด็ ไอ้น้องชาย
ใช่ใช่ใช่
มามา
แป๊บนึงน้องละ
อืม
มันอยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ตอนนี้ผม แป๊บนึง
พี่มองอะไรไม่เห็นเลย
ยืนนิ่ง น็อกหนึ่ง สามเมตรพอ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย รอด้วยรอด้วยแป๊บนึง มีชาร์จให้มีชาร์จให้
ก็มาดิ
หมดตีหนึ่ง
กูต้องเกิดมารอบนี้มา
แครี่ไง
อืม carry เฉย มุกอะไรมึงเนี่ย
เออ แครี่ไง
อ่ะ carry ก็ carry เนาะ มีปืนกลว่าพวกมันอ่ะ
นี่
ปืนอะไรวะ
สี่สิบ เอ้ยไม่ใช่สามแปดดิ
ตาแปดอยู่ข้างบนเนี่ย
ผมเล่นสี่สิบ
โหดเยี่ยมอย่างวะครับเนี่ย ไปต่อดีกว่าน้อง อย่าหยุดยั้ง
เราต้องออกล่า
ตัว มีคน
ขอแค่ติ๊ก ปืนก็จะลั่น
มันตีแท่นนี้เพื่ออะไรวะ มีของเหรอ ตัวเหลืออีกตัวนะ อุ้ยเฉียวหัวกระเบาไปแล้ว มันตีแท่นเพื่ออะไรวะตู้อะ
ไหนลองตีบ้าง
มีของเหรอวะแท่นอะ
แค่นี้เหรอ
ไอแท่นรูปหน้าคนอะ
เฮ้ย
ไอตัวข้างบนมีอีกตัวนึง
ไหนไหน โดนยิงจากฝั่งโน้นเลย ไหนนู่นนู่นนู่น เห็นแล้ว
ตรงไหนข้างบน
โอ้ยพี่ตูนข้างบนเหรอ
ตายตายข้างบนตาย
โอเค ตรงนู้นตีใหม่ สองเมตร
ตัวรอแบบนี้
ชาร์จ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 
พี่หาทางออกอยู่ตัว
ไม่ชาร์จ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 
ไม่พี่หาทางออกอยู่ตัว
เยอะเยอะเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันยิงมือไหน
ข้างล่างเลยสองตัว
ข้างล่างนี่คือตรงไหนวะ
ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
โดนโดน
ตรงไหนตัวล่างเหรอ
ตรงเสาเนี้ยเสาเนี้ยโดน
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยสายดันสายดัน
ตรงไหนซ้ายซ้ายตรงไหน
ตายตายตายสายตายเหลือตัวเสาเหลือตัวเสา เหลือตรงกลางอ่ะ เอาเสานู้นเหรอวะ
ตาย
ตายปะ
ตายตายแล้ว
มันมันเอาจังวะหึไอ้น้องหึ เฮ้ยเสียงอะไรวะตกใจ <laughs> ตกใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังมีอีกเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนไหน
บนบนหน้าผมเนี่ย
อ๋อหน้ากูหน้ากู
น็อก
หน้ากูตัวหนึ่งตัวบนหน้ากูบนกูบนกู
ตรงไหนตรงไหน แป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บนึง
เอาตายดิโถ headshot ไปเลยตัว
ตัวตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
อีกเหรอ
ตรงผมตรงผม
ออกมาได้ไหม เราต้องเข้าวงไปดักมันอะในควันอย่างนี้มองไม่เห็น มันดันเข้ามาหามึงปะตัวใหม่เนี่ย
ใช่ตอนนี้มันอยู่นอกวงมันเปิดอันติไป
เข้ามาหาพี่น้องชาย
ไปนู่นแล้ว
นะ
ไปนู่นแล้ว
รอบนี้พี่เกิดว่ะพี่มาว่ะน้องพี่มา
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนยิงเหรอ
ไม่นอนเก็บของอยู่
ตรงนี้ตัว ตาย
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลย ไม่ใช่ตัวข้างบนนะที่ยิงอ่ะ
ไม่ใช่ตัวหลังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหลัง อุ้ยโหสไนเม็ดเดียวต้นไม้นู่นต้นไม้ใหญ่
ใจเย็นพี่
ข้างบน ตูนบทตรงนี้เสียเปรียบต้นไม้ใหญ่จะหลอย
ใครว่ากูหลบใครว่าคนของกูหลบ อืม ใครว่าคนของกูจะหลบตัวหื
ต้นไม้ใหญ่จะจะหลอยไม่ใช่ว่า ฝั่งโน้นนะนะ ไม่ได้หลบ พี่ยังไม่ได้หลบ
อืมใครหลบ ดูด้วยใครหลบ มีไหมมีคนหลบไหม
ดูดิ เอ้ยเราสไลด์ไม่เดียวหลอย ไปดิ
มันจะเยอะไปไหนวะถามจริงเหอะ เห็นแล้ว เห็นป่ะตัว
ข้างบน เห็นเห็นเห็นข้างบน
เห็นแล้ว
อะละเห็นแล้วนั่นน่ะ
แดม อุ้ยขึ้นมาไหมขึ้นมาทำไมขึ้นไปทำไม
เอายิงโดนเฉย
โอ้ยได้แค่นี้ป่ะ ถืออย่างดีที่ห้า